สวยๆและสั่งง่ายครับเพื่อนสวยๆนะครับและสั่งง่ายนะครับไม่ว่าเพื่อนจะเอาแบบไม่มีตัวหนังสือสีแดงใบละ40หรือมีตัวหนังสือสีแดงนะครับใบละ50บาทนะครับวิธีการสั่งซื้อนะครับส่วนมากเพื่อนๆตอนนี้ด่วนที่สุดก็ด่วนที่สุดนะครับ093601นะครับ707อะไรสักอย่างนะครับที่โทรกันมาได้นะครับเพื่อบอกที่อยู่เพื่อจะส่งนะครับก็เอาเป็นว่านะครับเพื่อนๆไม่สะดวกโทรก็ทำไง ใส่อะไรนะใส่เบอร์โทรกับที่อยู่ใต้คลิป นั่นก็คือวิธีง่ายที่1นะครับตอนนี้นะครับขอบพระคุณนะครับพี่ไพรัตน์นะครับสั่งกันมาโทรกันเข้ามาแบบนี้นะครับกลางรายการสดๆนะครับเราก็ได้ออกอากาศกันด้วยนะครับเพื่อนๆโทรเข้ามาได้ออกรายการออกอากาศกันด้วยนะครับตอนนี้ส่งแล้วนะครับ4ใบนะครับไม่ได้ส่งกันแบบซองแบบนี้นะครับแต่นะครับใส่ซองขั้นที่1นะครับเพื่อกันความชื้นนะครับแล้วก็ใส่กล่องนะครับขั้นที่2นะครับ สนใจนะครับเขาเรียกว่าแบงค์อะไรแล้วนะเพื่อนๆเขาเรียกว่านะครับ แบงค์10อักษรแดง แบงค์10อักษรแดงใบละ50สั่งมาใต้คลิปนะครับโทรมายิ่งดีครับ093ครับ